เอาไลน์ให้คุณ น้องเดียวเอาเครื่องนี่ไปเอาขอไลน์จากคุณโยมหน่อยน้องเนียน เอา เอาไลน์ไปส่งครับ นั่งเลยนะ วันนั้นพ่อไม่ได้อยู่เลย
ผมไม่ได้มาครับ
บอก
ผมก็เลยไปทำวัดเย็น
บอก
ใช่ครับ
หลวงพ่อก็ออกไปยัน2 โมงออกไปเลย ออกไปเดินสายอยู่วัน สาธุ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 ตามสบายคุณโยมนะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณโยมอนุรักษ์ตรีโรจน์พรคุณโยมเอกชัยตรีโรจน์พรนี่มาทำบุญวันนี้ประจำวันที่ 5 เดือนพฤษภาคม 2566 อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา คุณโยมอนุรักษ์ตรีโรจน์พรคุณโยมเอกชัยตรีโรจน์พรขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเทอญส่วนพลังบุญที่เป็นอาหารข้าวหวานที่มาทำบุญตักบาตรวันนี้ขอให้เป็นพลังบุญส่งถึงดวงวิญญาณคุณแม่นิตยาตรีโรจน์พร หลังจากได้ ล่วงลับจากครอบครัวไปประมาณ50 กว่าวันแล้วก็ขออานิสงส์ที่คุณโยมตักบาตรวันนี้ขอให้เป็นพลังบุญให้คุณโยมนิตยาได้รับอานิสงส์ได้รับอานิสงส์แล้วจะไปสถิตอยู่ในภพที่ดีภพที่ดีทั้งส่วนคุณโยมก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองตลอดไปทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจัง ธรรมจายโน จัตตาโล มังวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง